สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ กับช่องวาซันเดย์ YouTube Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งตึกปลานะครับ กับทีมงานหากินหมานในเก่านะครับ บ่าวเซียนห่อกับเซียนหลอดนะครับ นี่นะครับ เซียนหลอดกับเซียนห่อนะครับ เพิ่นว่าจะออกเฮือนี่นะครับมื้อนี้ ตัวน้ำก็เลี้ยวเพิ่งส่งพาไปแล้ว เขาสิท่วมหัวอีกแล้วมั้งนี่
ท่วมหัว น้ำท่วมหัว
น้ำท่วมหัว โอ้ เอา ก็สิเอาย้ายกับปลา น้ำท่วมหัวนะครับ
เปียกแตกโคโค่เลยวะ
เออ ก็ใหญ่เติบอยู่ เพิ่นว่าจะล้อมออกไปไผไปนี่นะครับ พิกัดก็อยู่ที่ห้วยหินลาดนะครับ เพิ่นเอิ้นว่ากัดด่างตึกแหว่าซั่นนะครับ ที่นี่ โดยที่ทั่วไปแล้วก็คือกางไว้ด่างหนึ่งนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวไล่หันออกมา โอ้ย
คือด่างหนึ่งไว้ แล้วก็ไล่มานะครับ ไล่ด่างหนึ่งมา แล้วก็เข้ามาตรงกลางแล้วก็ปิดไว้ทั้งสองด่าง แล้วเข้าไปตึกเอา วิธี
จะได้ปุ่มไว้ ไปก็ได้ต้องห่อเว้ย
ดึงไปเยอะก็ท่านทั้งนี้หลายอยู่
พอดีแล้วก็เอาละ เดี๋ยวไปแต่งข้างนั้นไว้ก่อน
นี่ครับ กางด่างที่สองนะครับ ด่างแรกกางไปแล้วคุณ ฟังคุณ
ตัวน้อยเลยครับ
อันนี้กางด่างที่สอง
สองเนี่ยยาว
ไปไล่ว่าไปนี่
นี่ไล่นี่ละ โอ้ย
นะครับ วันนี้ไปไล่
หัวมันตัวกูว่ะ
ทางป่ากันก่อนนะครับ มาก็สิ
ตัวกูนี่
พื้ด่างออกนะครับ ไล่เข้ามาในก่อนก็สิพื้ด่างออก
เออ โอ้ยมันสวม
ไม่ฟาดได้ไหมฮะ มันออกบ่ล่ะ
บ่ทันได้เห็นไหม
วิดน้ำเจอยังบ่ออกกันนี่สิ
ตอนไหนก็บ่ไปนี่มีแต่ว่า เพราะว่าย่างบนซื่อนี่ล่ะ
เออ พอได้ไล่จักหน่อย
โอ้ย มันบ่ไปง่ายเด้อ เจ้าเฮือออกว่าวันไปนั่นเนาะ มันปลาไหลบ่นี่ฮะ เดี๋ยวมันก็
ยังฮู้ปลาไหลบ่
ปลาไหลคือแม่นนั่น คนนั้นก็บ่จัก
เดี๋ยวปิดด่างที่สองแล้วครับ ด่างแรกกางไว้ก่อน แล้วก็สิเฮือนี่ออก
อ้อยอมเด้อปากแย่งปักกับปรากฏ มันหักดีอย่างหนึ่ง
เอาลงไปสงครามได้ปรากฏบ่
ไหน ได้คนละหลายถุงอยู่วันรุ่นใหญ่อยู่นะ
ปรากฏติ
รุ่นงามอยู่รุ่นเอ็น เขียดขึ้นไป
แต่ว่าทั้งห้วยลาดนี่บ่ใครมีดอกบ่ปรากฏ
มีบ่มีป่าซุมนั้น ไปเขียงกับพ่อผมที่มีกระเดือด ตะเพียน
เพราะ อยู่นี่น้ำสงครามขึ้นมาบ่ฮอด
แม่นมัน
บ่มี
มันค้าฝาย ป่าสงครามขึ้นมาบ่ได้ฝาย น้ำบ่ลวงเนาะ
ทั้งมองอันอยู่ซื่ออันอยู่ซื่อหน้าอันตู้ทรายแดงนั้นทั้งนั้นบ่มีไฟพร้อม ได้ขึ้นมาบ่ฮอด
มันขึ้นมาบ่ได้ล่ะน้ำบ่ลวง
น้ำบ่ลวงห้วย
แม่น้ำใดก็ตามอยู่ได้มันตนฝายจนมันบ่ขึ้นมาไว้ได้ป่า <laughs> ขึ้นได้ฮอดก้นฝายก็แล้วแล้วเด้ นอกจากมันสิลวงเลือดๆๆมันค่อยขึ้นได้
ต้องเฮ็ดคือจังอัน สะพานอันเฮ็ดใหม่อยู่ตีนบ้าน
เฮ็ดลำเริ่มบ่
อยู่ตีนบ้านเขาเจ้าอันเฮ็ดใหม่แล้วเขาเจ้าบ่อันกว่าอันปูนเป็นพักเด้
เออเฮ็ดไงบัดนี้
เขาเจ้าเฮ็ด
ดินถมบ่
ดิน ลาบไปเลย
อันนั้นมันก็ขึ้นได้ปลามันบืนได้ ตะกี้มันเฮ็ดเป็นตนจากหันปลามันขึ้นบ่ได้มาฮอดตีน
มันขึ้นมันโดดเนี่ยขึ้นยาก
แม่นมันสูง บัดนี้อยู่ก้นฝายน้ำปลาขึ้นว่ามันขังไว้ปลาดุก เรือเรียเรือเรียอยู่ขึ้นบ่ได้ แจ้งมาก็ลงไป เอาเลยขึ้นมาไข่บ่ได้ปลาแล้วบ่ได้มาไข่แม่ไงจักเที่ย ถึงพี่แห่งข้างแล้วนี่ซัวฮอดยามปลาขวาดนี่เดี๋ยวตัวเท่าที่ก้อยนี่ซัวได้ขึ้นมาไข่ลูก บ่ได้มาไข่ตั้งหัวปีบ่ได้ใหญ่จักเที่ย
มันแทบปลาดุกแห้งขึ้นบ่ได้เพราะมันโดดบ่เก่งคือหมู่
แม่น
มันโดดบ่สูงคือหมู่
ใส่แต่เงียงกอขึ้นมาสิ
แต่เงินหายังได้5,000เนาะ
นะครับตอนนี้กำลังในขั้นตอน ฮือเฮ้ออยู่
โอ้ย
3 ชั่วโมงแล้วบ่นี่
มันเนาะหมอนวดกันเนาะ
โอ้ยโอ้ โอ้ปลาคอ
ระวัง
ปลาหางเครื่อง ยังมึงน้ำกันนะ กินเด็ด เลิกกี่ห้อเลิกแล้ว เอาอย่างเดียว
บ่สูนบ่
บ่ วันนั้นบ่งดอกข้าว
<laughs> ขาบ่ถึงดินเด้
ว่าไหนเมื่อยก่อน
นั่น นั่นล่ะ ปลาตอง นี่เตือตัวนี้ ปลาตองธรรมดาบ่ โอ้ย ท่านตองธรรมดาใหญ่อยู่เลยส่ำนี่ มันตัวน้อยเด้นี่
ของธรรมดาของเรา
กระสุนใหญ่ส่ำนี้แล้วเนาะครับ ปลาตองรุ่นนี้เนาะ สามตัวพี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ โอ้ย ลาบเหนียวๆ ผู้มัก
ผู้มักวะ
เออ ผู้มัก
เออ มาเก่าเบิดละ
โอ้ย มาหาปลาบ่ปลาสิว่าจั่งใดเนาะ ให้จวดจอหนึ่งมันปลาตองสามตัวเลยเต้ โอ้ โอ้
เต็ดใหญ่กว่าเก่าไอ้วัน
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
มาถึงนี่ละ
ของแฮบ่
คือจังเด้ แม่เจ้าของ
<laughs> บ่แม่นปลาดึงนี่ คนดึงนี่เด้
เอาออกจากแหเจ้าของนี่ ปลาที่คน
ทันบ่
โอ้ย บ่เอาผมเลย มาพอวันเบิ่งซื่อ ทางมาแถวนี้ วันกวนฟังก่อน มันเข้าตามแล้ว เอาขึ้นมาฟันมันหยัง
สูนบ่ล่ะนี่ มาได้ ไปได้สิมุด
โอ้ย ย่างก็บ่หมด
โอ้ย ว่าเห็นมุดปอดไปเที่ยวก็บ่เห็นเว้ย
เอ้ย มันสิได้เห็นมุดน้ำมันนี่ ไปบ้านแหบ่มุด บ่อิ่ม มีวันนี้ที่มุดนั่น
มุดเอาปลาข้าวบ่
แหคลองนั่นแหล้ว
ทั้งของทั้งได้ปลาข้าวเนาะ
ปลากระเดือดเนี่ยนั่น เตรียมแหเลย ว่ะ เออ
เออ อันนี้ปลาตองตัวนั้น
โอ้ มันจะปลาตองก้อยต่อย
โอ้ย มันรู้แล้วปลาตองก็ได้ ก็หนองปลาตองเนาะ มันหนองปลาข้าวเนาะ
มันแหปลาข้าวติ
เออ มันแหปลาข้าวเนาะ แหปลาตองเนาะ จ้า พี่น้อง ปลาตองไงใช่ไหม โอ้ได้ โอ้ คัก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  ปลาตองนี่จะมียังไง พูดตัวหนึ่ง กำแล้วบ่ กำแล้วบ่ โอ้ นี่บ่ บัก
เก็บไว้อยู่
บักโดดทวนๆ อยู่บักนี่บ่
โอ้ย บ่ล่ะ อีว่าก็ได้ ตัวโดดมันว่าสิได้วันนั้น เป็นปลาโตซื่อๆ ซุมนั้นนะ
<laughs> ปลาอ่างหนาซื่อบ่
เออ
เบิดมือก็บ่ได้มันแม่นบ่
บ่ บ่ มาเอาเสียหน้ากับตัวเก่านี่ละ
เออ ตีน้ำมันแห้งเนี่ย มันคือๆ เนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เขาเริ่มเป็นหยังแล้วนี่
นี่ก็นั่นล่อหมู่ล่อกระตองเจ้าของกับกระเพาะขึ้นถึงว่ามันธรรมดาเด้
<laughs>
เพิ่นอันปลายางตัว ทางกันนี่ใส่ของตัวเฮียง
เอามุด มุด
เรียบร้อย
มุดแล้วพี่น้อง มุดแล้ว
ไงของเรามันจะมุดอยู่พ่อ มันจะมุดน้ำเนี่ย
มุดแล้ว มุดแล้ว
กอดอยู่วะ
กอดอยู่บ่ โอ้โห
รอบนี้ว่าจะต่อไม่พอ จะต่อขึ้นดีกว่า ว่าเที่ยวเดียว
ว่ามันผู้ใดมันแงกให้
ผู้ใด
โอ้โห
กอดอยู่วะ
มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ เอาแล้ว เอาแล้ว มุดใหญ่แล้ว มุดใหญ่แล้ว
เฮ้ย
เป็นหยังน้ำเลิก ฮะ ได้ปลาตองอีกบ่
ตาย
โอ้ ปลาตองใหญ่ ปลาตองใหญ่พี่น้อง ปลาตองใหญ่ โอ้ หมานแต่ปลาตองแท้นั่นแหม
แหปลาตองนี่วะ ปลาคอปลาดุกอยู่ข้างนั้น มีแต่ปลาตองอยู่ทางนี้
เอา มุดอีกแล้ว
เหลือ เกี่ยขาคนอยู่นอกยัง นอกแห
เอา ก็อยู่นอกแหบัดนี้
มันอันเข้าแกด่านเดี๋ยวมันวัดไปก็เห็นบ่
โอ้ ตุ้มมาเลยบัดนี้ <laughs>
เออ หันเนาะ
ตาย ตาย หอบเหอะขึ้นมาเลยบัดนี้ มันมีปลาบ่ล่ะบัดนี้ โอ้ ปลาตองก็มีตัวนั้น โอ้ หอบเหอะขึ้นมาเลยบาดทีนี้ เดี๋ยวดู ปลาตอง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เนี่ย
ปลาดุกไง เสียงอุ้ยหุยเลยบาด โอ้ ปลาเข็งแม่นี่ก็แม่ไงพุ้นน่ะ โอ้โห มุดโดนๆ นี่มันมุดหอบเหอะนี่ติ โอ้ ปลาเข็งแม่นี่แม่ แม่ไงครับ ชั่วจะเอาขึ้นมาได้คนจนอิ่มน้ำ <laughs> จนเอี่ยมเอิกเอิกเว้ย
เอาออกมาป้อนก่อนนี่เพื่ออันกินแล้ว
นี่ว่าเฮอะมักไว้ ว่ามันอยากให้ลอยไป จำพอมุดโดน มุดจมเหอะ ว่ามันคุ้มปลาคอใหญ่ที่สุดหรอก โอ้ ปลาดุกตัวนั้น บุกบุกบุกอยู่เนาะ เอาปอนะ เอาปลาดุกก่อนนะ กินควบๆ อยู่นี่
ตัวงามเลยปลาดุก
เดี๋ยวดู จับมันมันแล้วพี่น้องเบิ่งดู ปลาดุกใหญ่นี่เลี้ยงอุ้ยหุยแท้ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ เลี้ยงอุ้ยหุยเลย
อันนั้นมันแหปลาดุกปลาคอเขา
บ่แม่นแห บ่แม่นแหปลาตองมันวะ
อันนี้แหปลาตอง
ปลาตองใหญ่
เนี่ย แหปลา
นั่นน่ะ ตอง โอ้ ใหญ่อยู่ปลาตองก็ได้ นี่ตัวหนึ่ง เห็นแตะสันนี่ โอ้ ปลาตองสองตัวตัวนี้ เฮ้ย คัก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  ตองสองตัวตัวแม่ไง สามมาตัวเนี่ยปลาตอง
เอ้ยแม่สามแห่งตัวใหญ่คนเก่า
เอ้า เอ้ยใส่ก็บ่ถือของเว้ย
ไหลคู่ปากก็นี่ไหลคู่ปลานี่
แม่นว่ะ
เอาปลาตองไง เอาคุ้มเอาโดนๆนี่บ่ปลาตองนี่บ่
ครับตังน้อย
เดี๋ยวดูยกดู โอ้ตะเพียนใหญ่เจ้
ประมาณโลนึงนี่ละ
ตะเพียนใหญ่โอ้ใหญ่อยู่
เดี๋ยวสิพาไปพุ่นละไปมักแหไว้พุ่นละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาก่อน นี่เอา
เออปลาเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ เอาครับ ปลาดินละปลาดินละ ความติ่งยุดๆแล้ว
แก่ฟังจี
เออ โน้ปลาคอก่อนอ่ะ
อย่าว่าได้ตายอยู่นอกแห เอาสวยพด เวลาวันมันหน่อย แต่เฝ้าก็บ่ได้หรอกวะมันก็ได้
ขึ้นข้างนี้ว่าง
อ่า ตองบ่
ต้อง
โอ้ยปลาตองตัวนี้
วันเดียวแหละก็บ่ตองละ ไปก่อน จังบ่ได้บอลเลาะ
หางหัว
หางหัว
หัว หัวหั่นน่ะ คือปลาบ่แม่นว่ากินปลาดิสิ
ที่หนัง
หัวพอดีอยู่ หาเจ้านี่เข้มกว่านี้เด้อ บ่บอกเพิ่นก็บ่ได้มันว่าน่ะ ที่ได้ๆ ซุมได้ๆ มันหลายคนล้นนะ โอ้
นั่นล่ะ
อย่าว่าเด้อ แหด่างนั้นเห่าฮอดปลาคอมันเด้อเขา
โอ้
ปลาเข็งใหญ่ตัวน่ะ เห็นบ่ฮอด
โทษ โทษ โทษ
นี่ล่ะปลาเข็งนั้นรุ่นนี้ล่ะ กูมักรุ่นนี้
ปลาเข็ง ปลาตอง
เข็งหนึ่ง ตองสอง
เนี่ยปลาเข็งนั้นรุ่นนี้รถ เข็งสมพรนี่ว่าซั่น ถ้ากูเฮ็ดแหกูแล้ว คนในจังหวัดก็สิมักอยู่ เห็นได้ก็ได้ มักรุ่นนี้เราปลาเข็งนะ ปลาหลายปี
ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ ปลาตองบ่
สิปังเว้ย
ฮะ
สลิดใหญ่
ปลาดุกบ่ โอ้ ปลาตอง
งามอยู่ ลาบก็แซ่บอยู่
ปลาตองใหญ่ ปลาตองใหญ่ โอ้ ปลาตองหลายเว้ยเนาะ หนองนี้เนาะ
ตองหลายยังวะ
ที่นี่ใหญ่ๆ เว้ย
โอ้ หมดแล้วเว้ย
หมดแล้ว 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 ยังล่ะ โอ้ ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอ
เวลาวันตะเวน ตะเวนไม่สูงแรงนั่นเดี๋ยว
เอา ด่างติงยุบยุบยุบแล้วบัดนี้ เอา แม่นคนแม่นปลานะ ติดด่างบัดนี้ โอ้ เฮ็ดกินได้ซื้อบ่ โอ้ย ว่ามันคำคอบ่คอยใจนี่ซั่นดอก
มันเบิ่งก็น่าไป
นานสิแล้วเบิ่งดู
เป็นลูกต้องคือ
ตายยังมาดึง ป้อมดึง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 
โอ้ โอ้
โอ้
2 เซนกว่า
ห้วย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 
นี่ ยา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ย้อนแหที่ ย้อนแหห่างวันนะ
เอาสาลิตา 2 เซนนี่ว่าหล่นเนาะ
2 เซนกับเซนครึ่งไปวันรถ
ได้ปลาดุกกับตัวนี้ อันแหดังนี่เจ้าของหันนะ
กระตองแล้วยกยกลงหัน
ปลาตอง โอ้ย ซูมเบิ่งปลาค่อใหญ่กันนะ
ใหญ่อยู่เด้
เอ้ย
เสียโลอยู่เด้ มานี่ว่าโดดคนๆ ยา หญิงกับสาลิตา เรียกว่าปลาตองป้อมเดียว โอ้ย สิได้เอาแหห่างไว้เบิดนี่เนาะ สิได้แขวนไว้เถียงนาพุ่นนี่แหห่างนี่
แหที่ห้าวปลาค่อใหญ่ ลองเบิ่งตัวตี
แหได้ทั้งสามครับเนี่ย
ฮอดโลบ่
ถือว่าสูสีอยู่หว่า ใหญ่เติบอยู่นะ สูสีอยู่ดอก
นะครับ ไปตึกปลามื้อนี้ก็ได้พอสมควรนะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ หม่องนี้ปลาตัวใหญ่บ่แม่นปลาขาว
ปลาขาวเนี่ยต้องห้วยป้อน
ปลาค่อนะครับ ได้ปลาตอง ปลาดุกนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทำพี่น้องเห็นนั่นล่ะ แต่เมื่อกี้นี่เกือบโลอยู่แล้วว่าคือเป็นโลอยู่ปลาค่อเมื่อกี้นี่
สูสีโล
สูสีโลแล้วติ
7-8 ขีดนี่ละนะ 8 ขีด
นะครับ
ผู้เว้าว่าโพดนะ มันผู้เว้า
<laughs> ก็ผู้เว้าว่าโพด 8 ขีด มันผู้เว้าหลายนี่โลกว่าแม่นบ่ ก็อยากได้โลกว่าไปแล้วค่อยสิใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็คงสิจักหน่อยก็สิขึ้นแล้วนะครับ ก็คงสิไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อๆ กันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ <laughs> ว่าได้หว่านอยู่ ก็ไปของใหม่แล้ว นั่นละ มันอยู่หม่องหั่นละ หม่องกันบ่อนดูๆ นั่นละ
โอ้ย นี่ไปข้างอยู่หั่นอยู่